เพื่อนๆครับ ผมไปเจอเคสอยู่เคสหนึ่งครับ มีพี่คนหนึ่งอ่ะเขามาจากจังหวัดศรีสะเกษอ่ะ เขาก็ทำเพจเหมือนกับผมนี่แหละ เหมือนกับเพื่อนๆทุกคนนี่แหละครับ เดินมาบอกผมว่าตอนที่ เพจนะครับ ระบบอ่ะ ส่งเครื่องมือมาให้เขาแล้วเนี่ย ส่งดาวมาให้แล้วไม่ยอมเข้าไปกดตั้งค่า รู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น พี่เขาบอกว่าเขาปล่อยทิ้งไว้ตั้ง6 เดือนครับ ไม่ไปกดตั้งค่าสักที ระบบยึดเครื่องมือกลับคืนเลยครับ นะแล้วก็ไม่ส่ง โฆษณาเรียว ไม่ส่งโฆษณาสตรีมมาให้เลยครับ ทั้งที่ก็ผ่านหมดแล้วนะฮะ ทั้ง ผู้ติดตาม 5,000 คนก็ผ่านแล้ว อยู่ในประเทศที่มีสิทธิ์ก็ผ่านแล้ว คุณปฏิบัติตามนโยบายของ partner ก็ผ่านแล้ว สะสมเวลาครบ 60,000 นาทีก็ผ่านแล้ว โพสต์วิดีโอตั้งแต่ 5 วิดีโอขึ้นไปก็ผ่านแล้ว คือผ่านทุกข้อแล้วครับ แต่ไม่มีการส่งเครื่องมืออะไรมาให้พี่เขาเลยครับ ด้วยสาเหตุนี้แหละนะครับ ที่ พี่เขาไม่ยอมไปตั้งค่า ตั้งแต่แรก คือตั้งค่าดาวนี่แหละ ทำให้ระบบคิดว่าเนี่ย คุณเลิกเล่น Facebook เข้าไปแล้ว นะครับเขาคิดเข้าใจว่าแบบนี้ ฉะนั้นนะครับนันนี้เป็นอุทาหรณ์เลยครับเพื่อนๆนะ เวลา ระบบส่งเครื่องมืออะไรมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นดาวไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมสมาชิก นะครับทั้งที่เรารู้นะรู้อยู่แก่ใจนะ ว่าไม่มีใครส่งดาวให้เราหรอกไม่มีใคร มาเสียรายเดือนให้เราหรอกในโปรแกรมสมาชิกอ่ะแต่เราก็ตั้งค่าไปเถอะนะครับเพื่อที่จะ รอ เครื่องมือ ตัวสำคัญคือ stream กับ โฆษณาใน Reels ส่งมาให้เราตั้งค่า นั่นเองครับ เรารอเครื่องมือ2ตัวนั้นนั่นเอง นะครับ สรุปนะฮะว่าเวลาระบบส่งอะไรมาให้นะครับให้ตั้งค่าอย่ารออย่ารีรอครับตั้งค่าเลยทันที ครับเห็นปุ๊บตั้งค่าปั๊บเปิดมาเจอปุ๊บตั้งค่าปั๊บเลย นะครับอย่ารอ ด้วยความปรารถนาดีจากช่องตี๋บ้านเพจครับ ขอทุกท่านโชคดีนะครับมีความสุข ในการทำคลิป ในการเล่น Facebook อย่าไปเครียดนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ